สวัสดีครับผมพบกับเที่ยวถ่าย by ต่องอั้มอีกแล้วครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ จุดชมวิวผาหัวนาคครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคาครับผม วันนี้ก็อากาศดีครับผมไป ขึ้นไปเบื้องเทิงๆกันพี่น้อง ไปชมวิวเทิงๆกันครับผม ผาหัวนาคนี่ก็อยู่จังหวัดชัยภูมิครับผม จังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้ก็คนหลายแน่ครับ มื้อนี้อากาศดีคนก็หลายแน่ อากาศเย็นสบายครับ เย็นสบายเลยล่ะ แบบว่าเปิดแอร์ก็25 องศาจังซี้นะครับ คนละคนนะครับ อากาศดีคนก็เลยหลายครับมื้อนี้ คนก็พาครอบครัวมาเที่ยวเนาะ รู้สึกว่ามีฝนปล่อยๆนำนะครับ ฝนกำลังปล่อยๆ นี่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิครับ ก็จะมีติดไว้อยู่นี่ มีหลายอย่างครับผม มีพวกเขื่อนพวก นี่มีอย่างเงี้ยนะจุดชมวิวผาหัวนาค หม่องเบิ่งตะเวน จุดชมวิวดงสน มีลานกลางตอกกลางเต็นท์นำครับผม ก็มี อันนี้หมอหินขาว นี่ตั้งอยู่นี่ครับ ชัยภูมิ ในเขตของชัยภูมิครับ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 16 องศาครับ สูงสุด 38 อุทยานแห่งชาติภูแลนคา หันไปทางพุ่นก็ที่เป็น เกษตรสมบูรณ์
ฟาดหนาวค่ะ
โอ้ลมครับ ลมเย็นเจี๊ยบเลย
หนาวอยู่
ลมเจี๊ยบเลยครับผม เมืองหมอกครับคุณ
อ๋อนี่หมอกที่ดี
ตอนนี้เป็นเวลา 4 บ่ายโมงแล้วเด้ครับ ขึ้นมา ไหนพี่น้อง นี่หมอกแล้วครับเมื่อไหร่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ จุดชมวิวผาหัวนาคอยู่ด้านบนพุ่นครับ จุดชมวิวผาหัวนาคอยู่ด้านบนพุ่น นี่ก็ได้เห็นวิว360
ถ่ายรูปด้วยกันแล้วเด้อแมวเด็กน้อยเด้อ
ถือว่าเย็นไปค่อนข้างหนาวเลยครับอากาศนี่ เย็นไปค่อนข้างหนาวเลย ให้เราขึ้นไปเบื้องเทิงกันครับ ขึ้นไปเบื้องเทิงกัน ขึ้นไปชมเทิงกัน ทางขึ้นก็ดี แบบนี้แหละครับ นี่เห็น ขึ้นมาขึ้นทั้งพี่ก็ได้ทั้งพี่ก็ได้ครับ ขึ้นทั้งพี่ดีกว่า ฝนตกหาก็เซาเลยเนาะ ฝนตกหาก็เซาครับ ขึ้นมาก็ดีมีพระ พุทธรูปครับพระนาคปก โอ้พี่น้องล้มเมืองล้มครับ ค่อนข้างหนาวเลยครับขึ้นมาแห้งสูงอะ หนาวเย็นเลยครับ แล้วสิไปเบิ้งหัวนาคครับ ที่มาของคำว่าผาหัวนาคคือหม่องใด ไปเบิ้ง พูนพี่น้องเห็นบ่ครับพูนล่ะ หัวที่หินที่โผล่มาอยู่พุ่นนะครับ หินที่โผล่อยู่พูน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 นี่เขาเอิ้นหัวนาคครับ เบิ่งวิวพี่น้องเอ้ย วิวสุดยอดครับ ข้างล่างเป็นหน้าผาครับผม หน้าผา วิว
เป็นหมอกวะ
หมอกครับลม สังเกตเบื้องจากต้นไม้ก็ได้ครับลมแห้ง ลมแห้งเลยล่ะครับ สังเกตเบื้องจากต้นไม้เลย ลมแรงลมแรง โอ้ สบายสบายครับ เอาไปเบิ่งทั้งปุ่นกันครับผมผาหัวนาคไป เพิ่นก็ถ่ายรูปกันครับผมเก็บภาพบรรยากาศไปสำหรับคนมาเที่ยว มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับผม พี่น้องแวะแหน่ ฝรั่งก็มาเที่ยวครับฝรั่ง
อืม นี่ปลาเห็ดไงเลย
ย่างไปหม้องนี้ก็สิมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกครับ ต้องมาช่วงเย็นๆครับ มื้อนี้บ่น่าได้เห็นหรอกครับพระอาทิตย์ตก
มันก็ไปมาหาสาม
นี่แหละครับ โซนนี่แหละครับเป็นโซนหัวนาคครับ เป็นโซนหัวนาค โซนนี้แหละครับเขากับ
นั่งที่กวดไปทั้งคนนั้น
เลยเป็นที่มา ของผาหัวนาคครับนี่ หน้าผาครับ เบิ่งวิวพี่น้องเบิ่งวิวครับ เบิ่งวิวกันชัดๆครับ เบิ่งหัวนาค หัวนาคครับหัวนาค โอ้ลมแห้งครับ ลมแห้งพี่น้อง
เป็นประจำ เห็นไหมอือ
นี่เสียงจักจั่นพอ
อ๋อ
เนี่ยครับคือหัวนาค นี่แหละคือหัวนาค นี่แหละครับพี่น้องหัวนาค
นี่เดี๋ยวตัวพุ่น นี่เดี๋ยวตัวพุ่น
โซนๆนี่แหละครับ โอ้โหเบิ่งข้างล่างครับผม
นั่น
คนกล้าไปถ่ายรูปบ่
อ๋อ
ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นหินย้อยออกไปเลยครับเนี่ย นี่เป็นหินย้อยเลี้ยงกันเบิดเลยครับนะ ดึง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 
บรรยากาศดีโคตรดี
ถ้าสิให้ไปยืนถ่ายนั่นผมก็คงสิบ่กล้าดอกครับ ก็สิเป็น กล้าๆกลัวๆแหน่จักหน่อยครับ ว่าหม้องนี้ก็หม้องนี้ละครับ หัวนาคที่เพิ่นว่า นี่ครับ ย่างไปทางพุ่นก็ได้ครับพี่น้อง ข้างล่างก็สิเป็นหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านพื้นที่ครับเห็นบ่ เป็นหมู่บ้านครับ นี่สิเป็นหมู่บ้าน แต่ละพื้นที่ครับ อากาศสุดยอดครับผม พี่น้อง โอ้ย สบายครับ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะด้วยครับผม โอ้มื้อนี้อากาศดีแฮงครับ เพราะวันหน้าหนาวเลยครับ มื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายมื้อแล้วครับ โอ้ลมแฮงคักเด้ครับเนี่ย ครับผมจั่งใดก็ เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เที่ยวถ่าย by ต่องอั้มด้วยครับผม เดี๋ยวพี่หน้าสิไปถ่ายหม้องใด ไปหม้องใดมาหม้องใดเดี๋ยวสิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับ